ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่ที่เมืองปิซ่าแล้วนะคะ อยู่ดีๆเราก็ได้มาเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเฉยเลยนะคะ ตอนแรกไม่ได้แพลนว่าจะมาแต่ว่านั่งรถไฟมาจาก florence ก็แค่ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็เลยมาเที่ยวกันใน ไม่รู้ว่าทำไมไม่ว่าจะที่ไหนที่เราไปนะคะ จะต้องมีก่อสร้างตลอดเลย คนเยอะมากมาย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว กินแต่ของอ้วนๆนะ เมื่อกี้นะคะทุกคนเราเข้าไปที่ร้าน gift shop แล้วก็ซื้อของน่ารักน่ารักมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินหาร้านไอติมกันอยู่นั่นเอง และนี่คือชื่อร้านนะคะ La Bottega del Gelato นะคะ ไหนป๊าป๊าชิมหรือยัง
กำลัง
เป็นไงบ้าง
อร่อย
ใน Google Map ร้านนี้นะคะ รีวิวเยอะดีนะคะ ก็เลยมานะคะ นี่ ป๊าป๊าให้อาหารนกอีกแล้ว นี่มันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะคะ พยายามจะป้อนจากมือ เอามันมาหาหนูแล้ว <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ จะขึ้นรถไฟกลับไปที่ florence นี่เรามาซื้อพริกป่นด้วยนะคะ เราจะพกใส่กระเป๋า เป็นคนไทยต้องพกพริก อันนี้เป็นหญ้าจริงนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้เขียวขนาดนี้นะคะ โอ้โห ดีจริงๆเลย ตอนนี้เรายังอยู่ที่สถานีนะคะ เรากำลังจะเดินกลับไปที่ อพาร์ตเมนต์ของเรานะคะ ซื้อมาม่าแล้วไม่เรียบร้อย <laughs> เย็นนี้กินมาม่าอีกแล้วนะคะ เบื่อพิซซ่าพาสต้าแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ
เราอาบน้ำสระผมออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราใส่ชุดนอนลายเสือ นี่ซื้อมาจากที่เกาหลีเมื่อนานมาแล้ว มีหางด้วยนะทุกคน เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้เราก็จะออกจาก florence กันแล้วนะคะ จะนั่งรถไฟไปที่โรมนะคะ เป็นเมืองสุดท้ายที่เราจะเที่ยวกันในทริปนี้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝันดีนะคะทุกคน